อาจารย์ให้เริ่มจาก down dog โอเคไหมจะได้ไม่ตัดกำลัง
โอเค ด้วยความยินดี
ได้เลยเรา downward dog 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 speed ขาขวา ค้างท่าไปก่อน ตำแหน่งแขนตั้งเข้าไป โอเคอย่ายึดปลายนิ้วเท้าน้องแหวนโอเคโยกมาแตะศอกซ้าย โยกมาแตะศอกขวา dog speed โยกมาแตะศอกซ้าย โยกมาแตะศอกขวา dog speed ลาก่อนโยกมาแตะศอกซ้าย โยกมาแตะศอกขวา dog speed จากนั้นวางขาลงอนัตซ้ายหายใจเข้า dog speed ขาซ้ายค้างและหายใจโยกมาแตะศอกขวา โยกมาแตะศอกซ้าย dog speed โยกมาแตะศอกขวา โยกมาแตะศอกซ้าย dog speed โยกมาแตะศอกขวา โยกมาแตะศอกซ้าย dog speed โอเคใช้โทษก็ทำได้ดีนี่ รู้สึกเหนื่อยไหมล่ะ
เหนื่อย
ฮะ ฮะขนาดไม่มี side plank นะเนี่ย
คือถ้าใส่แพงกันแผล
แพ้เลย เยี่ยมมากทำได้ดีเลยอ่ะไม่มีที่ติเลยดีทุกคนด้วย โอ้โหเงียบกันหมดเลยนะหญิงนะอาจารย์พูดจะไม่พูดด้วย ลมปานแขนแข็งแรงขาแข็งแรงจากนั้นในเมื่อทำได้ดีแล้วนะให้ take a break ประมาณ3นาทีเดี๋ยวเราจะมี side plank ผสมแต่เราจะเอาโยกตัวลำตัวแค่เพียง1ครั้งเท่านั้น ตอนนี้ผ่านแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องเน้นมากครั้งเดียวก็เห็นความงดงามแต่เท่าที่ผ่านมามันไม่เห็นไง
ภาคบังคับ ภาคบังคับ
ตรงนี้ได้แขนนะแล้วถ้าต่อไปนะพรุ่งนี้นะคะแตะ แล้ว dragonfly โอเคไหมคะมีท่าเล้าใจรออยู่เยอะแยะ แต่ส่วนมากเวลาแตะท่า dragon น่ะส่วนมากเข่าจะไม่ถึงศอกสังเกตดูสิมันต้องปีนขึ้นไปบนศอกเล็กน้อย
อ๋อต้องปีนเหรอพี่เข้าใจว่าแตะ
คือแค่สัมผัส ไม่ประสุแค่สัมผัสแต่ไม่ใช่ขี่มัน
อ่า แต่ส่วนมากขี่อ่ะ
มันยังขี่อยู่
ได้
ถ้าขี่แล้ว
อาจารย์
ได้พักนิดๆถ้าไม่ขี่ไม่ไหว
พลังขาเรามันไปกดขาไง พลังขาแขนทั้งหมดมันต้องอยู่ที่หลังไหล่ไม่ใช่อยู่ตรงนี้ ไม่งั้นมันไปกด
แต่ของพี่แตะนะไม่ได้ขี่
แค่สัมผัส
แค่แตะมันนะ
แต่แตะสัมผัสอย่างเดียวไม่ใช่เอาไปกดทับไว้มันก็แผลลงไปอะ
ไม่ ถ้ากดเราก็ล้มสิ
ใช่ล้มเลย
ไม่แขนเราจะไม่แข็งแรง
แค่สัมผัส แต่ถ้าที่ทำอยู่ก็โอเคแล้วนะ
โอเคไหมของพี่แค่แตะนะ
แต่บางวันอาจารย์เลๆนักเรียนบางคนจะไม่ได้แล้ว คือเขาจะแตะแค่ลักษณะนี้ประสุ ฮะอาจารย์ต้องการให้เป็นแบบนี้
ไม่ไปเลยให้อยู่บนนี้นะแตะอยู่บนนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
บางทีขามันไม่ค่อยถึงอะบางที
มันไม่ค่อยถึงมีทิปค่ะ ทิปว่าทำไมขาไม่ถึงสไลด์ลำตัวไปเหมือนมายุราอาสนะ
แล้วบางทีมันใส่แรงไม่ถึงไง
เห็นไหม
มันแข็งไงเข้าใจไหมอาจารย์
เห็นไหม ฮะ อันนี้คือ dragonfly fly คือเท้าเนี่ยจะต้องพ้นพื้นนี่คือเรียก fly แต่อย่างนี้ยังไม่ fly ก่อน
วายวาย
อ่ะ side plank side plank
อาจารย์กดแล้วยัง
ขอบคุณมากเลยทำให้ขา
ไม่ใช่ค่ะอาจารย์โอ้โหตั้งใจทำอย่างดีเลย ใช่
อ่ะ
เดี๋ยวอาจารย์ขอมาอีกไง
โอเค
อาจารย์เล่นเยอะ
โอเคแหม ฝึกซะเหนื่อยไม่มีแรงพูด โอเคเริ่มจากฝานะคะ หายใจเข้า dog speed ค่ะ หายใจออกโยกมาแตะศอกซ้าย โยกมาแตะศอกขวา dog speed จากนั้นงอเข่า พลิกไปเหยียบ one two ปลายเท้าน้องแหวนผิดตำแหน่งนะลูก three four เหยียบ five กลับมา ยกขาขึ้นมาป้าย B B one two three four and five come back ปลดขา plank pose จตุลังคะ Upward dog Down dog ถือว่าดีนะคะแต่ไม่พร้อมเพรียงความแข็งแรงของแต่ละคนไม่เท่ากัน another side หายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกโยกมาสไลด์ลำตัว one two three โอเคงอเข่า side plank A เยี่ยม one two แขนแข็งแรง control กล้ามเนื้อ three four and five กลับมา plank pose พลิกมาสู่ B one two three four and five come back plank pose งอศอกจตุลังคะ Upward dog Down dog and child pose ปรบมือ ทุกคนผ่านนะคะเมื่อกี้อาจารย์เห็นน้องแหวนยังไม่เข้าใจเดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดู เมื่อกี้โอเค นะคะ อันนี้อาจารย์สมมติอาจารย์โยกมาแตะศอกงอเข่า เห็นไหมคะเข่าต้องตั้ง90จิกขาออกไป จิกปลายเท้าแล้วบิดดันลำตัวขึ้น จากนั้นหนูกลับมาสู่ plank pose หนูปัดขาไปทางนี้ให้อยู่ในข้อมือ แล้วค่อยบิดกลับอีก และกลับมาอีกสู่ plank pose จากนั้นจตุลังคะ Upward dog Down dog และ child pose
อาจารย์ขาเหยียด
แต่เมื่อกี้อาจารย์เห็นหนูทำตรงไหนรู้ไหมลูก
ให้ไปฉายเดี่ยวแก้ตัว
อยู่เงี้ย อะไร แก้ตัวมา
ฉายเดี่ยว
ฉายเดียวฉายเดียวเพราะเขาไม่เข้าใจคนเดียว
ฉายพวกเราไม่
แหวนพี่นอนดูนะ
ฉายเดี่ยว
ต้องทำให้ดูไงคนเดียว
มา หาอาจารย์ตรงนี้
ไป
ไปเลยจะได้เก่งไงเข้าใจไหมเพราะพวกพี่โดนแบบนี้อะถึงเก่ง
โอเคเริ่มจาก down dog ทีนี้แข็งแรงแน่
รับรองเลยแข็งแรง
ยกขาขวาขึ้นมา
ไปเขาก็ไปเร็วแหละ
เออ
เดี๋ยวอาจารย์จับ โยกมาแตะศอกซ้าย โยกมาแตะศอกขวาเห็นไหมอีกอย่าง
แล้วคนใหม่ๆอ่ะ
ก็เขาไม่เป็นน่ะรออะไรให้เขา
ไม่ เท้าเขา
ทำเอง
จังหวะเขาก่อน
อาจารย์ต้องดูเท้าหลังเขาด้วย
ยกมา
เออ
dog speed
ขาขวาก่อนเออ
dog speed
ให้ยิงไปเท้าเออ
อ่ะงอเข่า งอเข่า
เออแล้วโยกเลย
สไลด์ลำตัวมาแตะเหยียบ
เออแล้วก็โยกมา
บ้า บ้า dog speed
ยก
โอเคจากนั้นงอเข่า
เอาขา
ระวังหล่นด้วยนะระวังหล่นนะ
จิก จิกเหยียบ เยี่ยมวันกระดูกสันหลังเก็บไว้กินกลางวันไง ลูกลงไป
หงาย
ที่ four and five กลับไป จากนั้นยกขานี้มาวางไว้ตรงนี้ บิดไป
ลงไป
ตรง
one
เออนั่นแหละถูกแล้ว
ขา ขาตั้งขาตรง
two ขาไม่เงา
เดี๋ยวช่วยกลัวหล่น
three four สันหลังแข็งมาก five กลับมา
แข็งพอๆกับฉันนั่นแหละ
จตุรถะ
จตุรังคะ
แข็งหมดแรงหมดแรงแล้วเขาเข้าใจแล้ว
หมดแรงหมดแรง
down dog เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วเขาเข้าใจแล้ว
ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวให้ซ้ายอีกอ่ะ
เขาเข้าใจแล้ว
หมดแรง
หมดแรง
เห็นไหมคะงองแงงงองแงง แข็งแรงน้อยแต่ถ้าผ่านเซตนี้ไปบ่อยๆนะต้องจิกไม้เนี่ยจะเก่งเร็ว
ถ้าอาจารย์ strict เราก็จะได้
อาจารย์ต้อง
ทีนี้นะ
บางทีเราทำนานๆทีเราลืมอาจารย์
พามาอย่างเงี้ย พามา test คนเดียว
อาจารย์จะต้องให้ทำ dragon fly แบบยกปลายเท้าขึ้นพ้นพื้นให้ได้
ให้ได้ ภายในเป้าหมายภายใน
1 ปี
โอเคไม่รู้ได้ไหม
อยากให้คิดไหมล่ะ ว่าดันลำตัวไปด้านหน้า
อ่าฮะ
แต่ถ้ามันไม่แข็งแรงดันไงก็ดันไม่ได้
ก็ดันไม่ขึ้นเอ
ได้อาจารย์แขนมันจะล่าสุดก่อน
อ
มัน
แผลมันจะล้าซะก่อน
อยู่ในเซตของมยุราอาสนะไงพวกนี้จะยากมากใช้พลังมหาศาล
ค่อยเป็นค่อยไปอะอาจารย์เอาท่านี้ให้สวยก่อนแผง AB เนี่ยสวยเออพี่ชอบออกแต่ว่าแขนยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
ท่าแพง เมื่อกี้เนี่ยบอกตรงว่าสวยแต่มันไม่ประทับใจ
ใช่อาจารย์เพราะว่ามันยังสับสนว่า
ยังสับสนไง
ไม่พอปักด้านนี้ลงไปแล้วพอจะมาเนี้ยนึกว่าเดี๋ยวก็
ก็เพราะอะไรรู้ไหมก็ต่อรองอ่ะ เข้าใจไหมมันก็เลยเสียหลักสูตรเห็นไหมล่ะคุณตุ้ง
เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยว ไม่พอขาลงมาก็สอนเลยไม่ต้องยกแล้ว
ไม่แกต่อรองกับแกก็ทำได้ดี
เออ
แล้วคนอื่นอ่ะเขาไม่เข้าใจอ่ะ
ทีนี้ เราไม่เข้าใจ
ก็อาจารย์ทำให้ดูไงไม่ต้องยกแล้วไงเราไม่ต้อง
คือเลยสับสนว่ามันจะไปไหนก่อน
ไปเสียพลังกับไอ้แขนก่อนไง
อุ้ยแกความจำไหวพริบแกไม่ต้องห่วงหรอก
ลงเลย พี่จำแม่นเข้าใจความว่ารู้
แกก็ต่อรองใช่ไหมพอต่อรองปุ๊บบางคนเข้าใจก็ทำได้ดีบางคนไม่เข้าใจทำไม่ได้ดี
ทำไมทีก็ได้อาจารย์
ต่อเนื่องเลยเออ
ได้นะ เพราะอาจารย์ชอบมากมันได้แขน
เอาอีกทีเอาอีกที
โอเค
แล้วมั่นใจยังว่าต้องผิดว่าจะไม่ผิดแล้ว
ได้พักแล้วได้พักแล้ว
มั่นใจ
ได้โอเค
มั่นใจไหมลูก
อาจารย์ขอต่อรองนิดนึง ไม่ใช่เวลานับอาจารย์อย่าพูดเรื่องอื่น1 2 3 4 5 2
อาจารย์แกล้งอาจารย์
ไม่พูดตรงไหนอะ
อาจารย์ อย่าพูด
ไม่อาจารย์ชอบพูดไงหนูแหวนหาย
แล้วมันค่อย
มันก็นานอ่ะแขนมันก็สั่นติ๊กติ๊กติ๊กอ่ะ
มันจะพาลง
มันก็ต้องอดทนไง
ใช่ดิ
แต่รู้ไหมว่าถ้าเป็น ที่ในคลิปเนาะที่เห็นอยู่ นานนะ
นาน ใช่แล้วใครฟังเสียงลมหายใจอาจารย์ก็คือจะเป็นลม
ยาวยาวเกินยาวเกิน
ตอนไหนท่าไหน
อาจารย์เคยทำอยู่ครั้งอาจารย์
นี่นับช้า
อาจารย์ไม่ได้ทำด้วยอาจารย์นั่ง ให้เราเผื่อจะหายใจนานลึกไปถึงเราทำถึงที่นี่เราเก่งอย่างนี้เลย
ฝึกโหดไงโหดแล้วค่อยๆเบามาเบามาให้เขาสัมผัส
อาจารย์นับนะเราเริ่มลังเลแล้วนับสามจะลงดิ
จะแพ้ไง
นะหายเหนื่อยยัง
โอเค
ไม่ถึง
สายแพ็คนะ
ค่ะ
โยกหนึ่งครั้ง แต่โยกให้เต็มประสิทธิภาพนะ
โอเค
ให้อาจารย์เห็นว่ามีการตะแคงตัวนะคะ น้องแหวนต้องมีการตะแคงตัวนะลูกบิดลำตัวบิดลำไส้อะ